สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง กระต่าย พรรณนิภา อวดภาพแรก ลูกชายตั้งชื่อ น้องเพลงพิณ ขาวจ้ำม่ำ กระต่าย พรรณนิภา หลังจากที่ตั้งโต๊ะข่าว เพื่อที่จะแถลง เคลียร์เกี่ยวกับข่าวลือในโลกโซเชียล ว่านักร้องลูกทุ่งสาว กระต่าย พรรณนิภา ได้ควงคู่ผู้จัดการส่วนตัวอาจารย์ไพบูลย์แสงเดือน ออกมายอมรับถึงสถานะว่าเป็นสามีภรรยากันจริง ตามข่าวที่ได้เสนอไปแล้วนั้น ล่าสุดกระต่ายได้ออกมาโพสต์ ภาพแรกเกิดของลูกชาย พร้อมเฉลยชื่อที่ตั้งไว้ เผยว่าชื่อเด็กชายเพลินเพลงพิณ แสงเดือน เกิดวันที่ 17 มิถุนายน 64 เวลา 12:19 น.น้ำหนักแรกเกิด 2.94 กิโลกรัม แข็งแรงครับ เกิดมาพร้อมความรักและความตั้งใจของป๊าป๊าและหม่าม้านะครับ ม้าจำวันที่น้องเกิดได้ ม้าร้องไห้ ม้าดีใจมาก ม้าลืมความเจ็บปวด ม้าอยากเจอหน้าของลูกที่สุด ป๊าก็นั่งคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดเวลา ป๊าป๊ากับหม่าม้ารักเพลินเพลงพิณที่สุด ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าครอบครัวของเรา เราจะทำปัจจุบันให้ดีที่สุด แอดเพลินเพลงพิณ ขอฝากตัวกับพี่ๆ FC ของม้าและป๊าด้วยนะครับ ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับ ถ้าเพื่อนๆได้ชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ